สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวโรงแรมทองธาราริเวอร์วิวนะคะ โรงแรมนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่ถนนเจริญกรุงนะคะจะซอยประมาณเจริญกรุง103 105ประมาณนี้นะคะก็คือลอง search ดูได้ใน Google นะคะวันนี้ที่จะมาแนะนำนะคะเพราะอยากให้นะคะจองที่พักที่เที่ยวนะคะผ่านทาง Agoda นะคะหรือจะเป็น วิทิวาโกหรือจะเป็นอะไรนะคะ Booking.com อะไรพวกนี้นะคะจะได้ราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะตอนนี้นะคะอย่างโรงแรมทองธาราที่เราแนะนำเพราะว่าจะอยู่ย่านแถวถนนตกพระราม3นะคะจะย่านเป็นฝั่ง ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะใครที่จะหาที่พักที่เที่ยวแบบชั่วคราวนะคะอยากจะมาหาโรงแรมที่แบบราคาไม่สูงนะคะแต่การตกแต่งนะถือว่าระดับ4ดาวเกือบ5ดาวเลยนะคะจากราคาห้องเนี่ยเต็มๆคือ 3,000 กว่าอัพขึ้นไปเลยนะคะแต่ว่าเราจองผ่านทางทิวาโก้นะคะให้เขาเปรียบเทียบราคาให้เนาะก็จะได้มาในราคาถูกมากนะคะอย่างติดวันเสาร์อาทิตย์เลยนะคะได้ราคารวมทุกอย่างแล้วคือ810 บาทนะคะถือว่าคุ้มค่ามากแต่วันนี้จะมารีวิวว่าในห้องนะคะมีอะไรให้บ้างนะคะอ่ะอันนี้คือเข้ามาด้านในนะคะประตูก็จะมีเซฟล็อกแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีตาแมวให้แบบนี้เลยนะคะเข้าห้องมานะคะด้านซ้ายมือก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเลยนะคะก็จะมีไม้แขวนให้เรานะคะก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ด้านขวามือ ก็จะเป็นห้องน้ำเลยนะคะในส่วนของห้องน้ำก็จะมีเป็นอ่างล้างหน้าให้แบบนี้นะคะแล้วก็อุปกรณ์การล้างหน้านะคะต่างๆนานาเนาะแล้วก็ชักโครกนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของอ่างอาบน้ำเล็กให้ด้วยก็ถือว่าไม่เล็กก็คือ ขนาดไซส์มาตรฐานแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีในส่วนของฝักบัวแบบนี้เลยนะคะ อุปกรณ์ของใช้ที่ก็มีให้นะคะพวก เขาเรียกว่าผ้าขนหนูอะไรอย่างนี้เนาะนะคะก็จะมีให้ครบครันเลยนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของมีตู้เย็นเล็กให้นะคะไว้แช่น้ำกินเนาะแล้วก็มีชุดชงกาแฟให้2ชุดแบบนี้เลยนะคะพร้อมน้ำเปล่า2ขวดนะคะแล้วจะมีที่วางของแบบนี้เลยนะคะแล้วด้านขวามือมาถึงเตียงและเตียงใหญ่มากๆนะคะในส่วนของเตียงนอนนี่ไม่ต่ำกว่า6ฟุตขึ้นน่ะนะคะคือใหญ่มากนอนได้3คนนี่คือนอนดิ้นสบายๆแบบนั้นบางคนที่แบบนอนดิ้นเก่งๆนี่คือแบบยังนอนได้เลยนะคะแล้วก็การตกแต่งห้องนะคะก็ถือว่าเป็นสไตล์โมเดิร์นเลยนะคะก็จะมีแบบนี้ นะคะก็ถือว่าโอเคเลยนะคะแล้วก็มีในส่วนของบาร์วางของแบบนี้เลยนะคะก็จะมีการน้ำร้อนให้เราด้วยนะคะแล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วยแล้วก็กระจกบานใหญ่ๆไว้แต่งตัวแบบนี้เลยนะคะเฮ้ยถูกมากราคานี้นะคะหาไม่ได้จริงๆเลยใจกลางเมืองนะคะใกล้เยาวราชใครที่มาตะลุยกินเยาวราชมาเที่ยวเอเชียทิกนะคะแนะนำเลยนะคะกับโรงแรมทองธาราริเวอร์วิวนะคะแล้วก็มีในส่วนของทีวีให้นะคะเป็นทีวีใหญ่เลยค่อนข้างใหญ่เลยนะคะแล้วก็ มีโต๊ะรับประทานอาหารนั่งกินนั่งเล่นนะคะ ที่สำคัญวันนี้เห็นไหมบรรยากาศ โคตรดีเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ห้องที่อยู่ฝั่งริมแม่น้ำนั่นเองนะคะ จะเห็นแม่น้ำแบบนี้เลยนะคะ เห็นสะพานพระราม3แบบนี้เลยนะคะ วิวสวยวิวดีนะคะ โรงแรมทองธาราริเวอร์วิวนะคะ ถือว่าเป็นโรงแรมหนึ่งนะคะที่ตกแต่งด้วยสไตล์ modern นะคะภาษาจะไม่ชัดนิดนึงนะคะ ก็แต่ว่าวิวสวยวิวดีนะคะ แล้วก็ บอกเลยว่าราคาไม่แพงเลยนะคะ ใครที่มาเที่ยวเยาวราชที่แบบมาตะลุยกินเยาวราชแล้วหาที่พักนะคะ ก็นะคะ search ดูเลยนะคะ เข้าแบบทิวาโก้หาเลยโรงแรมทองธาราริเวอร์วิวนะคะ ตรงนี้นะคะใกล้เอเชียทีคด้วยนะคะ จะเห็นแบบ ตัวชิงช้าไกลๆด้านนู้นเลยนะคะ คือแถวย่านนี้นะที่เที่ยวที่ช็อปก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ห้างร้านอะไรก็คือมีครบครันเลยนะคะอ่ะใครที่มาเที่ยวเอเชียทีคแล้วก็ยังอยากจะหาที่พักนะคะ อยากจะเที่ยว ย่านนี้แบบดึกๆค่ะ ที่พักสักคืนสองคืนนะคะก็เลยนะคะ โรงแรมทองธาราริเวอร์วิวนะคะ ก็คือเป็นคำตอบที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็แอร์เย็นนะคะแอร์เย็นทุกห้องนะคะการันตีเลยนะจ๊ะใครที่นะคะ อยากจะมาแบบลองพักนะคะ หรือว่ามาจากต่างจังหวัดนะคะ หาที่พักนะคะ แล้วก็คือจะมาทำธุระแถวย่านสาธุประดิษฐ์พระราม3นะคะ ถนนตกเจริญกรุงอะไรย่านๆนี้เนาะหรือว่าฝั่งธนด้านต้นๆ พวกแบบ แถวแถวท่าพระอะไรอย่างนี้นะคะ อยากจะหาโรงแรมพักที่แบบราคาไม่สูงแต่ว่านะคะ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คือเกรด4ดาวได้นะคะ ก็ลอง search ได้กับโรงแรมทองธาราริเวอร์วิวนะคะ แต่อย่าลืมนะจองผ่านพวกเว็บไซต์ Agoda นะคะ จะเป็นทิวาโก้นะคะ จะเป็น booking.com อะไรพวกนี้นะคะ จะได้ราคาดีมากๆนะคะ ยังไงอยากให้ทุกคนลองดูเนาะนะคะ วันนี้มาแนะนำนะคะที่พักกัน ประมาณนี้นะคะ ยังไงใครที่สนใจจะสอบถามอะไรนะคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ สอบถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อยากรู้อะไรหรืออยากจะแนะนำติชมอะไรนะคะ กับพี่เจี๊ยบนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ